ไปทางไหนเนาะที่มัน งานแห่เทียนเมืองอุบลนี่ไปทางไหนเนาะเดี๋ยวขอโทษครับงานแห่เทียนเมืองอุบลไปทางไหนครับทางพุ่นนะทางพุ่นปะครับ งานแห่เทียนทางพุ่นนะครับเนาะ บ่แมนมันไปทางนี้งานแห่เทียนเมืองอุบลมีสวนสนุกนำหูจักบ่ทางพุ่นหรือทางพี่ครับเนี่ยฮะทางพี่ทางพี่ทางพี่อ๋อครับทางพี่ครับขอบคุณครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยวไปทางนั้นทางไหนทางนี้ทางนี้เอาทางนี้บ่ทางไหนเอาทางครับครับทางโน้นทางพุ่นทางพุ่นเอาทางพุ่นทางพี่เอาทำไปทางไหนเนาะนี่เนาะ ทางไหนบ่เว้ยโอ้ย หาทางไปยากเว้ย คือบอกไปทางนี้ทางนี้คือแปลนเอิดเติดมันมีหยังเลยอ๋อ งานไหมไทยสวนสนุกกัน อ่ะกลับรถไปทางนี้ก็ถึกแล้ว อ่า อะฮะอะฮะอะฮะ ไอ้เที่ยวสวนสนุกถือใจละ ดนได้ลางานพักผ่อนไปเที่ยวสวนสนุกเยี่ยม ฮอดแล้ว หาเกือบตาย ล็อกรถเรียบร้อยเอ๊ะเจ๊เอา รถยังมาห้อง ให้เรียกหน่อย เฮ้ย มันยังไหนวะ เรียกหน่อยอยู่ใส่เหยียบเรียกหน่อยบ่ เอาเจอ ไหว มันมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย เอามันยิงแขวแกกๆมันที่นี่ มันลูกไผ่หลานไผ่เอาเจาะ รถเกี่ยวมาห่วย โอ้ยเว้ยไป เอ๊ะได้รถตำตายรถตำตายโอ้ยมันบักคามันไงขับรถกับบ่เบิง อ๋อซุ่มนั่นจุ่มกันอยู่ เหนียวไปไว้ใกล้ๆเขาเจ้าจะได้อยู่ไปน้ำ ฝากในเด้อค่ะ
ไปพวกเราแดดฮ้อนเราพาลูกเมื่อบ้านกันดีกว่า
อ้าว อ้าว ไปจากเขาเราเบาของเขาไปน้ำให้นี่ โอ้ยเนาะ เวียนมันกำยังเนาะ โอ้ยไม่เห็นแนวนี้เนาะเว้ย ฮะ เออฮะเออฮะ หลีกครับหลีก อย่ามายิงแขวหัวนะโอ้ยบักน้อยๆมันมักแนวนี่ซิ่งมักซิ่งเว้ยตำรวจครับตำรวจคือตำรวจเอ้าตำรวจ ตำรวจเอ้าแม่นตำรวจบ่ แต่งคือจังบ่ครบสูตรวะ ส่งทั้งใต้บ่แม่นตำรวจเอาอ๋อห้านขายหมวกตำรวจอ๋อไปก็เป็นได้ตำรวจจังซี่โอ้ยหากินมึงเอ้ย แม่นเนาะ น่ะ มาหัวตะเตะเด้ ตำรวจน้อยก็มี โอ้เป็นตำมวนแท้ โอ้ยจะได้สิได้เล่นเนาะ โอ้ยรถไฟหอตีลังกา ตัว อ๋อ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 โอ้ย เป็นตาแสบ แต่ว่า บักน้อยๆนี่คือล่ะ เป็นภาระและเที่ยวหยังก็บ่ได้ นะเว้าตอนนี้ก็ให้ว่าอย่าให้อย่าให้บ่ได้ว่าหยังเว้าจนซื่อๆเว้าเล่นเว้าเล่น เสียงหยัง เฮ้ย เสียงหยัง ฮะ เดี๋ยว อย่าเฝ้าให้ เดี๋ยวเด้อเอาเดี๋ยว เฮ็ดเฮาครับเอา โอ้ยซอยบ่ได้เด้อหมา ฮะครับ ค่าตั๋วครับค่าตั๋วครับค่า เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวนะค่าตั๋ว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 เก็บเงินเนี่ย เดี๋ยวได้ล่ะเดี๋ยวได้ค่าชิ่งเดี๋ยวค่าชิ่ง เอาไอ้ค่าตั๋ว เอ้ย ค่าตั๋ว อ้าว เฮ้ย นี่ยังวะเอาเฮ้ย รถอยู่ไสน้อยหำน้อยเฮ้ย หำน้อยเอ้ยอยู่ไสวะเฮ้ยเอา มันจังไดเนาะนี่ขั้นใดเป็นขั้นใดเนาะเอา น้อยหำน้อย เอานี่นำขั้นนั้นดูนำขั้นนั้นเดี๋ยวนี้ สีเหลืองๆอันจะปะไอ้นี่ ครับนั่งก็ไม่ได้เอานั่งก็ไม่ได้มันจะเต็งเล็กน้อย เอามากองดากขับได้ก็ได้ว่ารถแบบนี้จิ๊บจิ๊บ
มันยังวะ
นี่เบิ้งลาเบิ้งซิ่งซิ่งซิ่งแบบซิกแซก
เฮ้ยเศร้ากันดิเว้ยเฮ้ย มีปัญหาเว้ย
เอา นี่ยังวะ คือ
มัดรอบไว้ ขี้โกงดอกแบบนี้มาไง มือหลังมาเล่นแล้ววะ
มีหยังครับ
ว่าไม่เห็นมีหยังนี่ เหี่ยวใส่รถบ่
เอ้ย โอ้ เอาละหำน้อยบัดนี้ มีมองอยู่ละโตอ่ะฮะอ่ะฮะ อ้ายสิไปเล่นเด้อโตอยู่นี่เด้อเด้ออยู่ในรถนี่นะครับไปเรื่อยๆไม่ต้องเกรงใจเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิหยอดเหรียญให้ ว้ากวยดีไว้มันก็สิหลับมีที่นี่เนาะเอามาใส่จักสองกำมือซะไป มันได้แค่ชั่วโมงเอามาจัก6 ชั่วโมงซะไป ได้เวลาเที่ยวแล้วบัดนี้ไปแล้วเด้อ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ยา ผู้เดียววันแมนโชว์ เฮ้ยเย็ดโตมันละเฮาเข้า
เดี๋ยวนั่งนี่เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวเหมือนคิวเฮากับเขา
ห้องหาที่แจกนะ ไม่หยัง ห้องให้หยังเลยนี่
มันก็น่านหมดเวลาแท้ ว่าจะเอาลูกขี่นี่ไหม นี่ก็คือกัน
คนขับไอ้จะบาด
โอ้ยหากินหัวมันก็ยังหลับเนาะฝันเอาเบอร์อยู่ก็มันหยอแห้งให้
บ่แล้วบ่เลิกจักเทื่อ น้อยๆนึงเด้อล่ะ
ขอยิ่งนะครับ ยิ่งไปจุดเป๊ะแล้วนะ นี่ เอา เฮ้ยบ่เกี่ยวแล้วครับเด้อ
โตไปโตมันเฮ้ยมายิงหน้าผากกูยังวะ
หยอดเหรียญ แต่จังหวะมันจะเคลียร์กันลงมาหลายเหรียญ แจ็คพอตแตกแล้วมึงเอ้ย บ่ลงเลย นี่คือบ่ลงวะ ไม่ยังหำ บ่ถึงจะเทืองอ่ะเหลือเหรียญสุดท้าย
มิดจีรี คอยเอง
หนีแล้วหนีแล้วอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะไปไกลๆไปเด้อไปไกลๆไปไกลๆตีน กินเหรียญกูจนหมดละ ต้องหาวิธีเอาคืนให้ได้เว้ย เนี่ย บ่ตีงเลย บ่ตีงเลย ตึ๊ดตื้อ บ่ตีงเว้ย บ่ถึงเลยเหลือหน่อยเดียวนึง วีดปับ บอกกระเทือนบอกกระดงกระเทือนเลยเนาะ
มันยังวะ เอ้ย สงสัยเว้ย
นี่ยังบ่ลงอยู่
มันเฮ็ดหยัง กาลอยบ่ฮะ
นี่ อ้ายเสียงเหรียญดังแกรกลงแล้ว
อ๋อ
ขอบใจเด้ออ้ายเด้อ ได้จังบักหลายอ้ายไปแล้วเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวบักฮากินหัวเฮ้ยกูเป็นผู้เฮ็ดมึงเป็นผู้เอา เอออาจ๊ะเอ้ยเอา ยังเหลือเหรียญกำพร้าอยู่บ่นี่
เหรียญเดียวเนี่ย โอ้ก็ยังดีเลยเหรียญเดียวเลยเหรียญหนึ่งเลยเหรียญหนึ่งเลยเหรียญหนึ่ง นำโชคเวลาเด้อมาเบมือออกมา เอา เฮ้ย เฮ้ย มาเอาเหมือนได้ป่ะนี่ โอ้ยน่าฮากินมึงเลย
ก็ออกก็เทือกอะ ขาจะเดินมาจนปวดขา
อ๋อเดี๋ยวยังเกี่ยวบ่ทันนั่น
แม่นหยังยังสิหยอดอีกอยู่บ่
อ๋อบ่หยอดก็บ่หยอด
บ่คอยถ่าจะโดนมาได้เนี่ย
เอา
แบ่งกันขี้กันเล่นได้ไหมเว้ย